คุณผู้ชมคะ One Day with CEO ในวันนี้ค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ก็ได้พูดคุยกับคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศค่ะ ถึงเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนะคะว่าเริ่มต้นทำอะไรมาบ้างในชีวิตก็ได้รับคำตอบมาแล้วค่ะว่า ฐานะทางบ้านนั้นเมื่อเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็เริ่มมาจากการเป็นกระเป๋ารถเมล์นะคะ ถัดมาเป็นคนขับรถบรรทุก แล้วก็มาเริ่มเพาะพันธุ์ปลาค่ะ พอเพาะพันธุ์ปลาเสร็จ ก็เริ่มรู้จักคนขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มมาทำธุรกิจเป็นอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เป็นธุรกิจเงินทุนค่ะ ภายใต้ชื่อของบริษัทชอมรพันธ์ค่ะ ถัดมาก็จะคือที่นี่แล้วละค่ะสวนสยามทะเลกรุงเทพซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของที่นี่ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ส่วนปัจจุบันนั้นคือสยามพาร์คซิตี้นะคะ เพื่อให้ดูทันสมัยแล้วก็ดูเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ถามคุณชัยวัฒน์ต่อเลยค่ะ จากช่วงที่แล้วเราจบกันที่ว่าเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำธุรกิจด้านเงินทุนด้วยการช่วยเหลือของหลาย ๆ ท่านนะคะ พื้นที่ตรงนี้ 300 ไร่ที่เรานำมาทำสวนสยามเนี่ยนายอยากทราบว่าเราไปดิวมาได้ยังไงคะ
ครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอเล่าฟังว่าเนื่องจาก ช่วงที่ผมจัดสรรที่ดินเนี่ยเรียกว่า เป็นหลอดแมนใหญ่ที่สุดในเมืองไทยช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะ
บริษัทชอมันพันธ์เนี่ยมีหมู่บ้านจัดสรรเยอะ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่ว เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเราผมก็เดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งทั้งที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
ค่ะ
บ่อยครั้งมากที่แต่ละปีเราไปประชุมบ้างไปธุระบ้างไปเที่ยวบ้าง ก็มาเห็นสิ่งที่แปลกๆในต่างประเทศว่าเอ๊ะต่างประเทศเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยพาไป เที่ยวปาร์ค ส่วนใหญ่ แล้วก็ บางครอบครัวก็ไปเที่ยวสวนสนุก
ค่ะ
เพราะว่าบ้านในบ้านเรือนเขาเนี่ย วันศุกร์เขาเอาละวิทย์เองเขาออกไปเที่ยวกันหมดแล้ว
อืม
เราไปเห็นว่าสวนสนุกเขาเนี่ยมีครอบครัวไปเที่ยวมีไปทั้งพ่อแม่ลูก
อืม
แล้วก็ ประชาชนเนี่ยได้พักผ่อนกันอย่างสนุกสนาน
ค่ะ
ผมก็คิดว่ามาเมืองไทยเนี่ยอยากจะสร้างมั่ง ก็ ถามว่าจะสร้างอะไรก็ไปดูแบบดิสนีย์แลนด์มาก็คิดว่าจะสร้างดิสนีย์แลนด์เมืองไทยเพราะนั้นยังรู้เท่าไม่ถึงการว่าจะคิดสร้างดิสนีย์แลนด์เมืองไทย
อ๋อ ค่ะ
หลังจากกลับมาแล้วเนี่ย เรามาศึกษา ดิสนีย์แลนด์ที่ในต่างประเทศเขาบอกว่าเมืองไทยยังสร้างไม่ได้หรอก ดิสนีย์แลนด์นะฮะหนึ่งรายได้ของประชากรเนี่ย
เพราะว่า
ยังไม่เพียงพอแก่การใช้จ่าย
อืม
สองที่จอดรถยังไม่พอ
ค่ะ
สารคมนาคมยังไม่สะดวก
ในตอนนั้น
ครับในขณะนั้นเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะต้องทำยังไง เพราะที่ตรงนี้ที่ว่าถามว่าที่ได้มายังไงที่นั้นน่ะผมได้จัดสรรที่ดินสะสมที่ตรงนี้ไว้ประมาณ1,000 ไร่
อือฮึ
ก็คิดว่าส่วนหนึ่ง500 ไร่มาจัดสรร ที่ดินปลูกบ้านขายอีก 500 ไร่เนี่ยมาทำเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจหรือสวนสนุกหรือนิสนีย์แลนด์เมืองไทยนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่า พอศึกษาเข้าไปลึกๆเนี่ย ดิสนีย์แลนด์เนี่ยไม่สร้างไม่ได้ลงทุนหนักต้นทุนสูงแล้วก็
เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยถูกไหมคะ
ครับเจ้าของแบรนด์ด้วย ก็ที่ประชุมก็บอกว่างั้นเราล่นมาหน่อยนะเอาแค่ Six Flags พอแค่อเมริกามีเครื่องเล่นแล้วก็
อืม
แค่นี้เมืองไทยก็เละหรูแล้ว ผมเองก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มากับในกลุ่มนักวิชาการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง สวนสนุก
ค่ะ
ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสวนสนุกมาจากที่ต่างๆก็เลยปรึกษาว่าเอ๊ะงั้นก็เอา
อืม
ไปดูที่ใหม่ก็ไปดูญี่ปุ่น
อืม
ก็ญี่ปุ่นเนี่ยทะเลเขาลงไปเล่นไม่ได้เพราะลงไปเล่นแล้วเนี่ยคนจะจมน้ำตลอดเวลา
ทำไมคะเป็นพิษหรือว่ายังไงคะ
ไม่ครับทะเลเขาเนี่ยมันลมมันแรงเวลาลงไปเนี่ยน้ำจะม้วนกลับเอาคนเนี่ยสู้ไม่ไหวจะลงไปอันตราย
อืม ลงไปอ๋อค่ะ อืม
งั้นชาวญี่ปุ่นก็ไปหาที่ชายทะเลเนี่ย ทำเป็นสวนน้ำ ดูดเอาน้ำทะเลขึ้นมาสร้างสวนข้างบนบนบก
อ๋อ
แล้วก็กรองน้ำเสร็จแล้วก็ให้คนเล่นบนบก
อ๋อค่ะ
เขาก็ นิยมกันมากโอ้โหคนไปนี่เล่นกันเยอะ
เป็นทะเลเทียมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เป็นทะเลเทียม เสร็จแล้วก็มาในเมืองก็มารู้จักกับโตชิมะเอ็น เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียวเข้ามาอยู่ในเมืองเลย
อือฮึ
ฮะ ก็คิดว่าเขาทำยังไงอยู่ในเมืองเขาบอกในเมืองเขาเอาน้ำจืดไม่ทำเป็นน้ำเค็ม
ค่ะ
ก็ได้ศึกษาจากตรงนั้นมาเพราะว่า โตชิบะเอ็นเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มีสวนสนุกกับสวนน้ำปนกันใหญ่ที่สุด
อืม
ก็ทางการท่องเที่ยวก็แนะนำเข้าไปช่วงนั้น แล้วก็ไปคุยกันรู้จักกัน
อ๋อเข้าไปดูงานที่นู่นเลย
ครับที่โตเกียว เราก็เสร็จว่าเอ๊ะมาเมืองไทยงั้นนะเราควรจะมาทำสวนน้ำดีไหม
ค่ะ
นะทำทะเลกรุงเทพดีกว่า
อืม
ก็เราได้ปรึกษากับนักวิชาการหลายหลายหน่วยงานพอดีบังเอิญเนี่ย ดร.สมเกียรติธีรพงศ์เขาเรียนมาทางนี้พอดี
ค่ะ
เรียนเรื่องของถมทะเลเรื่องของสร้างทะเล
อืม
ที่ AIT ทำปริญญาโทอยู่
ค่ะ
เมื่อเราได้ที่ปรึกษาทาง ทำคลื่นน้ำทางทำน้ำแล้ว เราก็ปรึกษาต่อไป ว่าทำไงน้ำให้สะอาด
อืม
ก็ได้อาจารย์จงรักจงใจเขาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ นะฮะ ดร.จงรักจงใจนี่ก็อยู่ประปาแล้วก็อีกคนอยู่ AT ก็ทำเรื่องของน้ำก็ได้ดร.แซะเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง
โอ้โฮ
ทำยังไงให้ทะเลเนี่ย มั่นคงต่อ น้ำมาอยู่เป็นนานๆแล้วเนี่ย มันจะไม่ยุบไม่พังไม่ซึมไม่ร้าวไม่รั่วนะฮะ
อือฮึอือค่ะ
ก็ได้ดร.วิรัตเหล่าศรีชนมาเป็น วิศวกร ตอนนี้ก็มีมนตรีนันทนาถมา แล้วก็มีอดีต ผู้ว่าให้รองผู้ว่าฝ่ายวางแผนการท่องเที่ยว
อ้อ
ฝ่ายพัฒนา
ค่ะ
มาวางแผนกันเรื่องการท่องเที่ยว
จากความคิดของคุณชัยวัฒน์คนเดียวอะนะคะแล้วกลายเป็นมาค่อยๆมาขยายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ เพราะว่าผมเป็นเมน ช่วงนั้นที่ผมกล้าเป็นเมนนะเพราะว่าผมมีเงินหลักอยู่3หน่วยงานเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่ามีคุณชาตรีโสภณวินิจเจ้าของแบงก์เทพ
โอ้ เมีย ค่ะ
มีคุณบุญชูเทียนสวนลอร์ดแมน ใน
เจ้าของที่
ที่แถวนี้
แถวนี้ตอนนั้นค่ะ
แล้วก็ตัวผมเองเป็นเจ้าของจัดสรรที่ดินพัฒนาที่ดินที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
เรียกว่าสามยักษ์ใหญ่ในสมัยนั้นล่ะที่แบบหลักๆเลยมารวมกันเลยกล้าอืมค่ะ
ครับครับ ครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ก็เลยตกลงว่างั้นสร้างสวนน้ำ
ค่ะ
พอการสร้างสวนน้ำเกิดขึ้นปุ๊บ เหตุการณ์ไม่ปกติแล้วเพราะลงทุนนั้นมันพันล้าน
สมัยนั้น
สมัยเมื่อ 40 ปีลงทุนพันล้าน
โอ้โฮค่าเงินถ้าเป็นสมัยนี้ที่
เป็นหมื่นล้านนะฮะ
เป็นหมื่นล้านนะคะ
ก็เลย ลงทุนได้เพียง500 ล้านไม่ถึง500 ล้านนะฮะ
อืม
ลงทุนไป150 ล้านหรือ200 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ทางหุ้นส่วนก็บอกไม่เอาแล้ว วิเคราะห์เรื่องการสร้างสวนสนุกในเมืองไทยแล้วเนี่ยไปไม่รอด
อืม
หนึ่งประชากรตอนนั้น กรรมกรเพิ่ง70 บาท
อือฮึ
ต่อวัน
ก็คือ
ค่าแรง
ค่าแรงน้อยมาก
นะ เงินเดือนก็เพิ่ง 3,000 4,000 บาทต่อเดือน งั้นการสร้างลงทุนพันล้านเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ จะเอาคนเท่าไหร่มาเที่ยวถึงจะคุ้ม
อุปสรรคเยอะมากหลายๆอย่าง
ครับ งั้นก็บอกว่าจัดสรรดีกว่า
ค่ะ
จัดสรรซื้อมาขายไปกำไรแน่ๆ
อืม
นะ แต่ผมบอกว่าไม่ได้ตอนนั้นผมบอกสื่อมวลชนไปแล้ว แล้วก็โฆษณาไปแล้วว่าจะสร้าง ดิสนีย์แลนด์ในเมืองไทย
มันคือชื่อเสียงที่เราสั่งสมมาไม่อยากเสียไปนะคะ
ครับ แล้วเราปลูกบ้านแล้วข้างนอกบ้านเราปลูกขายเยอะ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเป็นจัดสรร500มาทำสวนสนุก500
อือฮึ
ก็ตกลง หุ้นส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมด้วยเขาไม่เอาด้วย ก็ถามว่าถ้าคุณว่าอยากได้กล่อง ก็สร้างไป คุณมีเงินมีอยากได้กล่องคุณสร้างไปแต่ว่า ถ้าอยากได้เงินก็อย่าไปสร้างมาปลูกบ้านขายที่คุณมีความรู้เรื่องนี้อยู่
อือฮึ
ทำในด้านนี้แล้วคุณก็จะรวย ผมบอกว่าชีวิตคุณเกิดมาเนี่ยเพราะไม่มีอะไรเลย ตายไปก็เอาไปไม่ได้
อืม
เมื่อเรามีทรัพย์สินขนาดนี้มีเงินขนาดนี้
อือฮึ
เราทำดีกว่าตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ฮะก็เลยดื้อรั้น
ไฟแรงด้วยตอนนั้นค่ะ
นะ จะต้องทำให้ได้รับปากแล้วต้องทำ
สุดท้ายหุ้นส่วนไม่เอาด้วยแล้วเราลงเงินคนเดียวเลยเหรอคะ
ครับ ผมก็
คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวเลยฮะ พอหุ้นส่วนไม่เอาเราลงทุนหนึ่งคนเดียวเนี่ยกลายเป็นว่า
โอ้โฮ จำนวนเท่าไรขออภัยค่ะอยากทราบจำนวนเงินที่ลงคนเดียว
ที่ตั้งไว้ต้องพันล้านแน่นอนนะ
ลงไปคนเดียว1,000 ล้านเหรอคะ
ครับเปล่าไม่ตอนนี้ไม่ถึงลงไป150 200 ล้านประมาณ200
อ๋อค่ะแต่ก็เยอะมากค่ะ
ล้าน เยอะแล้ว ก็เงินก็ไม่ขาดมือพอ แบงค์ไม่เอาด้วย
อืม
แล้วก็ ผู้ร่วมงาน บุญชูเขาก็ไม่เอาด้วยเขาเห็นว่ามันไปไม่รอด
ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ
นะ ทุกคนนะไม่เห็นด้วยหมด ผู้ร่วมงานกับผมทุกคนไม่เห็นด้วย บอกทำไปก็เจ๊ง
แล้วสุดท้ายเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นได้นะคะกับ150ล้านหรือว่า200ล้านที่ลงไป
ก็ผมก็ต้อง ดิ้นรนเนี่ยว่า ผมจะทำไงให้อยู่รอด
อือฮึ
ก็ ยังไม่ สวนน้ำยังไม่เสร็จสิ้นดีตอนนั้น ได้ประมาณ 80% ผมก็ต้องพยายามเปิดเลยฮะ ผมก็
80%สำหรับเต็ม 100% โครงการใช่ไหมคะโอเค
ครับ ต้นไม้ยังไม่โต ไอ้น้ำที่เครื่องกรองน้ำกรองได้ประมาณ 80% ครับเฮาไอ้เครื่อง
อา อือฮึ
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยังไม่พร้อม
ตอนนี้มีแค่ขออภัยมีสวนน้ำอย่างเดียวแต่ยังไม่มีเครื่องเล่นอ๋อโอเคค่ะ
ยังไม่มีเครื่องเล่นครับ ก็เลยเปิดไปก่อน
อะฮะ
แล้วก็ทำไปเรื่อย ต่อมาเขาลือว่าสวนสยามเจ๊งแล้วเพราะฉะนั้นเงินเริ่มขาดสภาพคล่อง
ค่ะ
ผมก็ต้องขายบริษัทที่ผมมีอยู่
โอ้โฮ
ไม่ว่าบริษัทเงินทุน บริษัทจัดสรรที่ดิน บริษัทที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยในเครือ
ขายหมดเลยเหรอคะ
ทยอยขายหมด ขายบ้าง โดน ใช้คนอื่นเข้าที่ ยังไม่ได้เงินบ้าง ก็มันต้องรีบขายไม่งั้นมันเอามาทุนไหว
แนนอยากรู้ใจตอนนั้นน่ะค่ะทำไมเราถึงไม่ตัดสินใจว่าไหนๆเรารู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำไมไม่หยุดมันเสียแล้วก็กลับไปทำงานตัวเองเหมือนเดิมอะคะ
มันเสียครับเพราะว่าเรารับปากประชาชนตอนนั้นมัน คือผมเคยลงเลือกตั้งเป็นผู้แทนแถวๆนี้ด้วยนะแต่ไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
สอบตกได้ เข้าเอา4 คนเอา3 คน
สองคนสุดท้าย
ผม ได้คนที่4เกือบได้
อืม อือฮึ
นะ ผมก็บอกว่าผมรับปากแล้วแล้วก็สื่อมวลชนคราวนั้นตอนนั้นก็ยกย่องผมว่าเป็นผมเนี่ย เป็นยอดนักสู้
วันนี้แนนฟังเป็นสื่อมวลชนรุ่นใหม่ก็ยังยกย่องอยู่ค่ะสุดท้ายพอเราผ่านกว่าจะผ่านวิกฤตไปได้ก็คือตอนนั้นเหลือเพียงสวนสยามแห่งเดียวแล้วที่เราดูแลอยู่
ตัวจริง เหลืออย่างเดียวเราจะล้มละลายด้วย
จะล้มละลายด้วยเหรอคะนี่เป็นเรื่องของปีประมาณปีอะไรคะ
ครับแบงค์ เนี่ย เมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยฮะ
5 ปีที่ผ่านมา
นะ
ที่นี่เกิดมาคุณผู้ชมที่นี่เกิดมาหลักๆก็คือเป็นรูปเป็นร่างวันปี23เหรอคะ
ครับปี
2573
23เราเปิด
เปิดเป็นที่บอกว่า 80% ที่เห็นว่าแล้วก็
เป็นทางการครับ แล้วก็
5 ปีที่แล้วมันก็เป็นปี 2550
ครับปี48เนี่ยนะ ปี48
ค่ะ
49 53 ปีนี่นะ ปี4เราโดนฟ้องมาตั้งแต่ปี เมื่อมาได้15 ปี ทางธนาคารก็เรียกเงินคืนแล้วที่กู้ไปไม่มีจ่าย500 กว่าล้าน นะฮะ เรียกคืน500 ล้านรวมดอกเบี้ยละ1,000 กว่าล้าน
โดนฟ้องล้มละลายไหมคะตอนนั้น
ต้องฟ้องล้มละลาย
อืม
บ้านที่ไปจำนำไว้ที่นี่ที่อยู่ที่อาศัยผมจำนำหมดไม่มีเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวในตัวผม
โอ๊ย
นะฮะ
ค่ะ
เหลือแต่ตัวคนเดียวนะฮะ บ้านอยู่อาศัย ที่ของเมียเดิมของลูกของลูกเมียขายหมด จำนำหมด เสร็จแล้วจะทำไงอ่ะ
ค่ะทำไงคะ
เอาล้มก็ล้ม ผมก็สู้แบงค์ ในฐานะเป็น สู้
เป็น
สัญญาต่างตอบแทน ไม่ใช่เงินกู้
อ๋อ ค่ะ
ตกลงว่าจะให้ผมใช้จนพอ สร้างจนเสร็จแล้วจึงมาเรียกเงินคืนแต่ว่านี่ยังไม่ทันเรียกเงินคืนแล้ว
เป็น NPL นี่เสียแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เสียครับ เสีย
อืม
นะแต่ดอกเบี้ยไม่ได้ค้างนะดอกเบี้ยเราจ่ายแต่เงินต้นไม่มีปัญญาคืน
อือฮึ
ก็เป็นหนี้เสีย
นั่นคือเรื่องของปี2550เหรอคะ
ครับ
แล้วมัน
48 47 48 เนี่ย
47 48แล้วก็ต่อมาเรื่อยมันเป็นอย่างนี้อยู่กี่ปีได้คะที่แย่ๆเนี่ยค่ะ
แย่ๆมา10 ปีถึง48นะตั้งแต่ปี ย้อนหลังไปจาก48 10 ปี30 กว่าปี
อ๋อ4 38ปีตั้งแต่38เริ่ม32ก็ถือว่า32ถ้าดูเป็น step นะคะ32จนถึง37ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี
ปี 12เราเปิดนะฮะ ไม่ดีแล้วตั้งปี3ตั้งเปิดเราไม่เคยดีเลยครับ
สอง ไม่เคยดีเลย
จากปี32เนี่ยถึงปี42ไอปี
37
23
ค่ะ
เปิดนะฮะ แล้วก็มี32นี่ก็แย่ละ
อือฮึ
อยู่ไม่ได้ละ ก็จัดงานทุกครั้งที่วันเกิดผมเนี่ย พนักงานเนี่ยทุกคนจะร้องเพลง ปลอบใจ เย้ยฟ้าท้าดิน ข้าขอลิขิตชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า เราร้องกันอย่างนี้ทุกปีเพื่อปลุกกำลังใจลูกน้อง
อือฮึ
เสร็จแล้วลูกน้องก็ บางคนก็อยู่ดีบางคนก็หนีแต่ว่าทุกคนก็อยู่กันเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
บางคนก็ต้องหางานอื่น พอมาปี45ปี เมื่อ5 ปีที่แล้วในปี
5 50ค่ะ
450
ค่ะ
48 48
48ค่ะ
48ทุกอย่างก็จบ เพราะว่าทางธนาคาร ได้เคลียร์บอกเอาละ ดอกเบี้ยที่ค้างๆอยู่เนี่ย
อืม
เคลียร์ให้ เลิกไป ที่แบงก์ชาติเขาให้ปรับโครงสร้างหนี้
ค่ะ
แล้วก็ เราก็คืนต้นและดอก
อืม
บางส่วน500 ล้าน ให้กับธนาคารไป
อืม
เงิน500 ล้านก็ยังไม่มีครับไม่รู้จะทำไงก็ขายที่ที่เมียที่จำนองอยู่ที่ลาดพร้าวให้กันและนั่นเท่าไป
อือฮึ
ขายไปได้500 กว่าล้าน
ค่ะ
ก็ชนะหนี้แบงค์ไป โฉนดนี่ก็ลอยตัว
อืม
นี่โชคดีว่า ที่ดินตรงนี้เราซื้อไว้มาก่อนเนี่ยมันไร่ละ ไม่เกินแสนแสนกว่าบาทแสนหนึ่งไม่ถึงแสน
อะฮะค่ะ
นะ ตอนนี้ไร่หนึ่งมันเข้าไปปาเข้าไป6 ล้าน8 ล้านรวม10 ล้าน
ไร่ละเหรอคะ
100,000กลายเป็น10 ล้าน
โอ้โฮ
ก็เลยได้ที่ทรัพย์สินเนี่ย ไปจำนองกับธนาคารใหม่
อือฮึ
ได้เงินมาอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ขายที่เก่าๆที่มีเหลืออยู่ขายหมด ก็ได้ซื้อเครื่องเล่นใหม่มาอีก 3,000 ล้าน
โอ้โฮคุณชัยวัฒน์นั่นแปลกเป็นอะไรที่แบบแนนฟังแล้วแนนแปลกใจมากเป็นแนนสมมติผมถ้าแนนเป็นตัวเองแค่ฟังอะนะคะมันคงจะท้อแล้วก็หยุดแล้วแล้วก็ไปทำอะไรแบบอสังหาริมทรัพย์ต่อไปเรื่อยๆแต่นี่พอเราเคลียร์หนี้500
ครับ
ล้านเสร็จ ไป3,000 ล้านไปลงเครื่องเล่นมาอีกอะค่ะ
ครับ เพราะว่านี่เรามันศึกษามาตั้ง30 ปีทุกปีเนี่ย เราจะไปดูเครื่องเล่น
โอ้โฮ
จนบริษัทเครื่องเล่นสงสารนะ บอกคุณวัดคุณมานี่นะคุณอย่ามาถามราคาอย่าซื้อเลยเอาโบชัวไปก็แล้วกัน นะเราศึกษาเรื่องนี้มา30 ปีผมเห็นว่า แหล่งพักผ่อนหย่อนใจเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าจะ ให้เกิดประโยชน์ให้ได้ เพราะว่าการพัฒนาแหล่ง
อืม
ท่องเที่ยวและแหล่งบันเทิงเนี่ยในเมืองไทยเราเนี่ย เราจะสังเกตดูนะมีไม่กี่เจ้าแฮปปี้แลนด์ก็เจ๊งไปแล้ว
ค่ะ
ไดนามิท ที่อยู่เนี่ยก็เลิกไป
ค่ะ
สร้างดรีมเวิลด์ใหม่
อือฮึ
ถึงสวนสนุกในเมืองไทยก็เกือบจะไม่มีสูญพันธุ์แล้ว
ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยจะต้องทำไงให้มันอยู่
อืม
บังเอิญผมใช้เวลาจังหวะเวลาและโอกาสจังหวะผมดีมากเวลาดีโอกาสดี
แก้ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะพอเครื่องเล่นใหม่3,000 ล้านล็อตนี้มาลงแล้วเป็นยังไงคะ
ผมก็คิดว่า ผมมีลูกชายที่จบมาจากอังกฤษ
ค่ะ
ปริญญาตรีที่ผมรู้ว่าผมไม่รู้จักภาษาไม่เคยเรียนหนังสือผมไม่มีความรู้
อืม
การควบคุมธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยลำบาก
ค่ะ
มีลูกกี่คนผมส่งไปเรียนเมืองนอกหมด
อืม
เมื่อลูกชายผมกลับมา ผมบอกว่าไม่พอหรอกปริญญาตรีจากอังกฤษนะเก่งภาษาอังกฤษพอ ผมให้ทำต่อโทที่จุฬา
ค่ะ
นะก็ได้การเงินมา
อืม
ผมแพ้การเงิน แล้วก็บอกไม่พออีกให้ไปต่อการตลาด จากธรรมศาสตร์ปริญญาโท
มีลูกกี่คนคะ
มีลูกทั้งหมด5 คนนะ
5 คนทั้งหมดนี้ก็ส่งเรียนเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ ก็คนที่หนึ่งก็ จบ จุฬาปริญญาโท ศิริศักดิ์เนี่ย ก็จบปริญญาโทการท่องเที่ยว
อืม
ผมก็ให้มาเป็นประธาน วุฒิชัยเหลืองอมรเลิศเนี่ย จบตรีอังกฤษจบโทเมืองไทย2จุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์
ค่ะ
มาเป็นผู้จัดการใหญ่
อือฮึ
คนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่งงานเป็นดิษกุลไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็จบจากอังกฤษมา
อืม
นะตอนนี้ก็ให้ดูการเงิน นะ แล้วก็ มี ลูกสะใภ้คนหนึ่ง
อืม
ชื่อหญิงอ่ะ
ค่ะ
ให้เป็นการตลาด
อือฮึ
แล้วก็จบจาก อเมริกามานะฮะแล้วก็
ค่ะ
จบเอแบคเมืองไทยแล้วไปอเมริกาปริญญาโทมา
อืม
แล้วมาคุม เกี่ยวกับเรื่อง การตลาด
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะฮะ ก็เอามาคุมทางฝ่ายบุคคล
ก็เรียกว่าตอนนี้จะเป็นชุดผู้บริหาร
ชุดใหม่ครับ
รุ่นใหม่ที่มาบริหารแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนชื่ออย่างที่บอกไว้เป็นสยามพาร์คซิตี้
ครับ ครับ
เริ่มเปลี่ยนชื่อแล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนตรงนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็เนี่ย2 ปี 2-3 ปีนี่นะหลังจา
เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
กชำระหนี้หมดแล้วนะ
ตอนนี้ทุกอย่าง
ตัวเปลี่ยนแปลงหมดแล้วครับ
เรามีหนี้ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้หนี้ก็มีฮะแต่ว่าหนี้ตอนนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราหาได้ไม่เกิน100 ล้าน
อืม
ตอนนี้ปีหนึ่งประมาณสัก500 ล้านได้
ก็คือ สามารถโฟลว์
ครับ
สะพัดได้แล้วตอนนี้
เมื่อก่อน บัตรราคา50 บาทก็100แล้วก็แจกฟรี มี3 อย่าง
แล้วตอนนี้คะ
คนก็หาว่าเป็นการกุศล
นั่นสิคะ
นะ ตอนนี้เราก็คิดราคาที่คนไทย มา
รับได้
รับได้300 บาทเล่นน้ำด้วยแล้วเล่นเครื่องเล่นได้14 ตัว550เล่นได้ทุกอย่างกี่รอบก็ได้
รวมน้ำด้วย
เล่นทั้งวันลดน้ำด้วยทุกอย่างเลยฮะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ตอนนี้เองคุณชัยวัฒน์ หยุดการทำงานหรือยังคะ
ผมยังไม่หยุดไปทีเดียวนะแต่เรียกว่าการบริหารจัดการ
ค่ะ
เรื่องทั้งหมดยกให้ลูกหมดแล้วนะฮะ
อืม
แต่ผมเองจะวางแผนที่ของเก่าๆที่ยังมีอยู่ เพราะว่าตอนนี้ ลูกเขาสำคัญเรื่องการจัดการคน
ค่ะ
เรื่องคนนะฮะ คนเก่าที่ผมรับมาไว้เนี่ยมันทันแบบกันเองไม่มีระบบ
อืม ค่ะ
ตอนนี้พอคนใหม่มาเนี่ยเขามีระบบเขาจะหาคนคนใหม่เข้ามาเยอะ
อืม
สมัยก่อนเราจ้างแบบกันเองแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ค่ะ
ไม่พอใจก็ด่า
ซึ่งตอนนี้ก็เลยต้องคุณชัยวัฒน์ต้องมาดูแลเป็นหัวให้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าลูกๆคือบริหารเป็นแต่ละส่วนแต่ละส่วนไป
เปล่าไอ้ไม่เหมือนเดิมไม่ได้แล้วผมก็ต้องดันพวกนี้เขาคนไหนที่เขาไม่เป็นก็ต้องไปฝึกไปต่อให้มันเทคโนโลยีใหม่เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนติดต่ออเมริกาเราใช้เวลาเป็นเดือนเดี๋ยวนี้เขา10 นาที
อีเมลเรียบร้อย
อีเมลไปเรียบร้อยพรุ่งนี้เช้าก็มาแล้ว
ค่ะ
นะ
อืม
จะต้องการอะไรเนี่ย เพราะว่าฐานเราดีแล้ว ไอ้บริษัทแม่ในเครื่องที่ยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยเขารู้หมด
อืม
รู้จักเราหมดรู้จักสยามพาร์คซิตี้หมดนะฮะ
ค่ะ
งั้นพอรู้จบหมดเนี่ยพอเมลไปถึง ผู้ภาษาอังกฤษเขารู้เรื่องเขาก็พอใจแล้วนะ
อืม
ก็สามารถรู้เรื่องแล้วหนึ่งสตางค์ตอนนี้ คล่อง
สภาพคล่องเกิดขึ้นแล้ว
ว่องไว ครับสภาพคล่องเกิด แล้วก็ธนาคารไว้เนื้อเชื่อใจแล้ว
อืม อืม
ต้องการเงินยังไงก็ไปเอาได้
นะคะ
นะ พอสภาพเรากลับมาเหมือนเดิมเนี่ย เครดิตเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ย มนุษย์อยู่ได้ไม่อยู่เพราะร่ำรวย เงินทองนะ มันต้องรวยเครดิต
อืม
เครดิตนี่ใช้ไม่หมดเลยครับท่านผู้ชมถ้าท่านทำอะไรอยู่นะถ้ารักษาเครดิตได้
อืม
นะถ้ารักไว้อยู่เนี่ยท่านก็ชนะ
นะคะ
แพ้ชนะอยู่ที่เครดิตแต่ถ้าเครดิตเสียเนี่ย
อืม
ให้รวยแค่ไหนก็อยู่ไม่รอด
นะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ พอมานั่งคุยแล้วรู้สึก กลับมามองย้อนตัวเองซึ่งเป็นคนยุคใหม่แล้วบางทีเจอเรื่องท้อๆแล้วเหมือนเราท้อง่ายเกินไปพอได้มาฟังคุณชัยวัฒน์แล้วเนี่ยเจออะไรมามากมายในชีวิตแล้วก็พยายามที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนมามีคุณชัยวัฒน์วันนี้ได้รวมถึงมีสวนสยามแล้วก็เป็นสยามพาร์คซิตี้ในปัจจุบันนี้ได้ก็แสดงความนับถือค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยเชื่อว่าพอมีรุ่นลูกมาบริหารโดยที่มีคุณชัยวัฒน์ยังคอยนั่งดูอยู่แบบนี้แน่นว่าสวนสยามเนี่ยจะพัฒนาไปมากกว่านี้อีกเยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับเพราะว่า
นะคะ
น่าภูมิใจที่สุดนะว่าเมืองไทยเราเนี่ย ได้เป็นทะเลใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
โดยรับรองกินเนสบุ๊ก
Guinness ค่ะ
นะมาให้เป็นใหญ่ที่สุดในโลก และเครื่องเล่นเราเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
เป็นใหญ่ที่สุดในเอเชียไม่มีเครื่องเล่นที่ไหนที่มากเท่าเราแล้ว
อืม
ถามว่าทำไมคุณซื้อมาอย่างนี้นักลงทุนถามเลยบอกว่าคุณลงทุนอย่างนี้
ค่ะ
3-4 พันล้านคุณไปฝากดอกเบี้ยยังได้มากกว่านี้ทำไมคุณต้องมาลงทุน ผมบอกว่าไอ้เงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่เราจารึกไว้เนี่ยนะ คือแหล่งที่มองเห็น
ใช่ค่ะ
นะ คือเครื่องเล่นทุกตัวเนี่ยต่าง ชาติที่มาตอนนี้ทัวร์เข้ามาเนี่ยเขาถึงเลยว่าโอ้โห อยากรู้เลยว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำอย่างนี้ นักลงทุนลงมานี่ตกใจหมดอ่ะ มัน ถ้านักมีความรู้เขาเรียกว่า over ไป
ค่ะ
oversupply ไป นะ
อืม
โอ้ยคุณลงทุนอย่างนี้แล้วคุณจะเอาทุนไหนคืน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ทุกคนต้องยอมรับแล้วว่าการสร้างแหล่งพักผ่อนดีนะ
อืม
มันเป็นถาวรมีคนมาเที่ยวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รายได้ก็ดีขึ้นนะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ครอบครัวได้ครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอย่างที่คุณชัยวัฒน์บอกไว้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องเล่นต่างๆที่ได้นำเข้ามาอยู่ในสวนสยามนะคะเรียกได้ว่าเป็นความภูมิใจของสวนสนุกของคนไทยวันนี้ต้องขอบคุณคุณชัยวัฒน์ไว้ตรงนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีตัวแทนค่ะขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นหลายๆอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะติดตามในช่วงหน้าค่ะ